เลยผม ไอ้นี่ผมกำลังจอดรถเสร็จนะครับผม ก็เดินเข้ามาเลยครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆ เลยครับ จะเจอร้านอาหารนะครับผม ร้านค้าหรือร้านอาหารนะครับ เดินมาเรื่อยๆ เลยครับผม เดินมาเรื่อยๆ เลย แต่ผมต้องเปลี่ยนผ้าก่อนนะครับ ลงเล่นน้ำ ถึงดาเป็นน้ำลึกขอทานอภัยครับ ผมไม่กล้าลงนะ ถ้าเป็นน้ำลึกนะ ผมว่ายน้ำไม่เป็นนะ ไอ้ที่น้ำตื้นๆ นะครับ ผมบอกอย่างเดียว ผมว่ายน้ำไม่เป็นครับนะ ข้างบนนี้มีเก้าอี้นั่งอยู่นะครับผม มีเก้าอี้นั่งนะ นี่ครับ บันไดลง ทางลงครับ น่าเล่นไหมครับผม น่าเล่นไหมครับ บันไดลงครับผม ไป ลงกันเลย ดูครับผม มีชาวบ้านเรามานั่งเล่นกันนะครับผม นั่งเล่นกันได้ครับที่นี่ บรรยากาศเย็นดี ร่มรื่นด้วย ติดกับธรรมชาติเลยนะครับผม นี่ก็ทำทางเดินด้วยนะครับ ดูอะ เศษข่าวนั่งเล่นนะครับผม น่าเล่นไหมครับผม น่าเล่นมากเลยเหรอ สวัสดีครับพี่ พี่ครับ นี่เล่นน้ำได้ไหม ได้ไหม
ได้ ได้ ได้
อ๋อ น้ำลึกไหมพี่
ฮะ
น้ำลึกไหม
ไม่ลึกครับ
ไม่ลึกนะ ไอ้น้ำเชี่ยวจังเลยวะ เชี่ยว เชี่ยว เนี่ย แล้วจะไปยังไงวะเนี่ย นี่ศาลากลางน้ำครับผม ระวังปลาเป้ากัดครับผม มีป้ายเตือนอยู่ครับ ระวังปลาเป้ากัดครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผม ห้ามเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ มีป้ายนะครับ มีป้ายเตือนอยู่ ระวังเป้าปักเป้า ระวัง เล่นน้ำ ระวังปลาปักเป้าครับผม กัด ระวังเล่นน้ำ ปลาปักเป้ากัด โอเค ใส่กางเกงอ่านยากหน่อย สบายครับผม วิวดี เย็นดีด้วยครับ นี่ครับ มีศาลากลางน้ำด้วย แต่น้ำเชี่ยวมากเลยครับผมเนี่ย ไม่กล้าเล่น แต่ผมปลาเป๋าเป้ ผม นี่ครับ มีหาดลอยฟ้ากันนะครับผม มีหาดลอยฟ้าด้วยครับผม เป็นกระเช้านะครับผม กระเช้าส่งอาหาร ก็ส่งบิลนะครับผม ก็ใช้กระเช้านะครับผม ใช้เชือกนะครับผม เอ้ย บรรยากาศดีมากเลยครับผม บรรยากาศดีมากผม มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับผม แก่งหูแร่นะครับผม นะครับผม บรรยากาศดีมากเลย แต่ว่าคือต้องมีป้ายเตือนอยู่นะครับผม ระวังหน่อยนะครับผม นะครับ พอดีมือผมสั่น ระวังเล่นน้ำ ระวังเล่นน้ำ อะไรอะ ระวังเล่นน้ำ ปลากระเป้ากัด อะไรเหรอ ระวัง ต้องเขียนแบบนี้นะครับ เล่นน้ำ ระวังปลาปักกระเป้ากัด จากหาดไหหวาครับผม นะ ระวังปลาปักกระเป้ากัดครับผม ก็ได้นะครับผม คือเตือนแบบสั้นๆ น่ะ ไอ้นี่อะไรอะ ระวังเล่นน้ำปลาปักกระเป้ากัด อะไรอะ โอเค เอาตามนี้นะครับผม มันน่าจะเขียนว่าเล่นน้ำระวังปลาปักเป้ากัดก็พอนะครับผม โอเคนะครับผม ครับ โอเคนะครับผม มีป้ายเตือนอยู่นะครับผม อ่านๆ หน่อยนะครับผม เพื่อปลอดภัยตัวเรานะครับผม ดูธรรมชาติมากเลยครับผม ปากระเป๋ามาเดี๋ยวไม่ได้เล่นนะครับผม กลัวป้ายเตือนนะครับผม มีป้ายเตือนอยู่ ก็ไม่ต้องเล่นนะครับผม โอเคครับผม สั่งอาหารแล้วครับผม เดี๋ยวก็จัดเต็มครับผม โอเคครับผม ไปเจอแล้วโมจิโร่ไปที่ตัวใจได้ไหมครับผม ต้มยำ ส้มตำ น้ำโค้ก เบียร์ไม่ดื่มนะครับ เบียร์ไม่ดื่ม อันตรายครับ ขับรถอยู่คนเดียว นี่ครับ ต้มยำครับผม ต้มยำ ต้มยำทะเลครับผมนี่นะ ต้มยำทะเล โอเค มาคนเดียวจัดบาร์ไปเลยครับวันนี้ โอเคครับผม โอเคครับผมนะ เดี๋ยวไปเจอนะครับผม ได้บรรยากาศแล้วผม คุณลุงก็ล้างสาดครับ ยายคุณลุงก็ล้างสาด ล้างสาดทำความสะอาดนะครับผม นะครับผม ทำความสะอาดนะครับ ยายหนู โอเคครับผม โอเคนะ เก็บบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม กินกันก่อนนะครับ หิว ส้มตำครับผม ส้มตำปูครับ ต้มยำปลาพงครับนี่ ต้มยำทะเลใส่ปลาพงครับ อยู่ที่แก่งหูแร่นะครับตอนนี้ โอเคครับ ผมจะจบคลิปก่อนนะครับ ไปกินข้าว